ง ตลอดทั้งปีบางคนก็ขอให้มีบ้านมีช่องมีโชคมีลาภต่างๆเช่นปีนี้
มาเลยเดินไปเลยไปเลย
ก็มีผู้โดยสารที่มากับขสมก
ไปเรื่อยเดินไปเรื่อย
มาประสบความสำเร็จขึ้นบนเขาคิชฌกูฏ ด้วยลอตเตอรี่ทราบว่าถูกรางวัลที่หนึ่งหนึ่งใบสำหรับในปีนี้
เชิญเลยครับอ้าว ไม่ลงเลยเอาของลงก่อน
นะครับ
จริงอ่ะ
ก็สำหรับขสมกนั้นก็คงจะจัดทุกๆปีถ้าหากเขาเปิด
ผมอยากหลวงปู่เลยก็หลวงปู่อยู่อ่ะเออ หลวงปู่อยู่ป่ะ อยู่
นะครับก็จะพาคนมาทุกๆปีคาดว่าถ้าปีหน้ามีก็อาจจะ
รอ ลงบ่ายลงบ่ายลงอยู่
มากกว่าปีนี้เพราะ
ครับแล้วแล้วส่วนตัวเราที่เราขอนะสำเร็จไหมครับ
ส่วนตัวแล้วไม่ค่อยมีเวลาขอพาคนมามากกว่า เพราะไม่มีเวลาที่จะไปขอให้ตัวเอง เพราะต้องมาดูแล ผู้โดยสารที่เรานำมาไม่ว่าจะขึ้นจะลงต้องคอยดูแล ก็ส่วนตัวแล้วก็ ไม่ได้ขออะไร
แล้วพูดถึงหลวงพ่อเขียนนะฮะที่ท่านจากเราไปแบบฉับพลันเลยนะฮะมีความเป็นไงฮะ
สำหรับหลวงพ่อเขียนเนี่ยที่ ท่านมรณภาพไปวันที่ ท่านเดินลงจากเขา ผมก็คนหนึ่งเป็นคนส่งลงจากเขาตอนที่ลงไป ดูสภาพร่างกายท่านและดูยังแข็งแรงแต่ไม่นึกไม่ฝันว่าท่านจะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลก็เป็นที่น่าเสียใจ นะครับกับ ญาติโยมทุกคนที่ตั้งใจมา และในปีนี้ ก็ส่วนหนึ่งก็ได้ไปกราบสังขารหลวงพ่อท่านเขียนก่อนเป็นจำนวนมากก่อนที่จะเดินทางขึ้นสู่บนยอดเขา
แล้วมีเหรียญของท่านไหมที่เชื่อ
สำหรับเหรียญนั้นเหรียญที่ผมคล้องอยู่นี่มีจำนวนจำกัดได้รับ มาจากมือหลวงพ่อเลยก็ได้มาสององค์กับเพื่อน ทราบว่า สร้างมาจำนวนน้อยจำนวนจำกัดเลยสำหรับรุ่นนี้ ส่วนรุ่นอื่นๆก็พอมีบ้าง ก็สะสมไว้
โอเคได้เจ๋วมากเอาเอาหน่อย
หมดแล้วหมดแล้ว
เอานี่นี่นี่ น้าของเยอะไหม เออไปไปไปเอาเอาเอาไปไปถ่ายลงไปเจอคนกันไป เดี๋ยว
เอาสี่สามสองเอาเลยครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มาจากไหนครับเนี่ย
อ๋อมาจากชลบุรีครับ
ชลบุรีมาครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครั้งที่สองปีนี้ครั้งที่สอง
มาส่องปิดมาปิดเขาครับผม
มาปิด
โอ้
มาปิดเขา
ครั้งที่สองแต่ละครั้งมาขออะไรจากบนเขาครับ
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอเรื่องการเรื่องงานนะครับผม
ครับ
แล้วแล้วแต่จิตศรัทธาเราจะขอ
อืม
ครับ ก็ประสบความ
แล้วเรา
จะเป็นเรื่อง
สำเร็จนะครับ
เรื่องงานประสบความสำเร็จอะไรหน้าที่การงาน
และขอแล้วได้ไหม
ก็ดีนะครับหน้าที่การงานก็ดี
ก็ประสบความสำเร็จนะครับผม ครับ
อืม แล้ววันนี้ก็เป็นวันปิดเขาใช่ไหม
ครับ
ครับผม
เป็นไงฮะอลังการไหมข้างบนก็
ก็ยิ่งใหญ่ครับอลังการครับ
แต่เสียดายครับไปไม่ทันบวงสรวงครับผม ขอท่านขอบวงสรวงเสร็จพอดี
รู้จักหลวงพ่อเขียนไหมครับ
รู้จักครับรู้จัก
รู้จัก
เออเออหลวงพ่อเขียนพอดีท่านจากเราไปฉับพลันอย่างเงี้ยเราเป็นลูกศิษย์ลูกหานะรู้สึกเป็นไงครับ
ก็อึ้งครับครับไม่ไม่น่าเชื่อว่าจะท่านจะด่วนเร็วขนาดนี้นะครับครับ
ถ้าเราขอได้ขอทุกเรามีเป็นผู้พิเศษเราขอได้เราจะขออะไรอ่ะให้หลวงพ่อเขียนครับ
ครับอยากให้ท่านอยู่อีก แบบว่าให้อยู่เป็นร้อยปีนะครับครับเพราะว่ายังไงก็ศรัทธาท่านมากครับครับในด้านนี้ครับ ครับ
พ่อสวัสดีครับพ่อมาจากไหนครับ
มาจาก จันทร์ ครับครับพระบาท
อ๋อพ่อมานี่กี่ครั้งแล้วครับ
สองครั้งแล้ว
สองครั้ง วันนี้มาวันปิดเลยใช่ไหม
ใช่
อืมพ่อขอพรอะไรไว้ยังอ่ะ
นะ
พ่อพ่อขอพรอะไรจากรอยพระบาทครับ
ครับ พอแล้ว
ขอว่าอ๋อขอแล้วบอกไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
อืมครับครับไม่เป็นไรครับพ่อ
มาแล้วที่เขาจะดังกันด้วยกันเอาสักหน่อยหน่อยแล้วได้นะเอาสักนั้น
ครับ
เดี๋ยวบอกชื่อนี้เองแล้วก็เราก็จะอยู่นี่นี่พาพี่มามาขอพรทุกปีทุกปีขอความสำเร็จเดี๋ยวนะ
เออ ครับผม เออ
เข้ามานิดนึงพี่ พอ
ผมชื่อนายอ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว พอพอ เอาให้สวยแบ็คไม่สวย อ้าวเชิญครับพี่
ผมชื่อนายสังเวยนะครับพนักงานขสมกเขตหนึ่งบางเขนนะครับ รู้สึกศรัทธาท่านพ่อเขียนมากที่ผมมานี่ว่าพ่อเขียนผมเคยอยู่พ่อเขียนตัวเล็กๆพ่อเขียนเคยเลี้ยงผมมา แต่ผมไม่ลืมบุญคุณพ่อเขียน ผมยอมรับว่าท่านพ่อเขียนเป็นคนดีมาก ลูกหลานรักทุกคน ไม่เคยทิ้งลูกหลานครับ
เรื่องเรามนสการรอยพระบาทนะครับคุณพี่ส่วนตัวนะฮะ
ครับ ครับ
ว่ามีความสำเร็จยังไงกับลูกทัวร์ที่ขสมก
ผมผมมีสำเร็จครับผมประสบการณ์ตัวผมเองครับผมขอบ้านก็ได้บ้านขอรถก็ได้รถครับแต่ต้องขอปีละปีละครั้ง ท่านพ่อบอกว่ามาเขานี้ ถ้าอยากให้สำเร็จจะต้อง นับถือศีลห้าทุกคนลูกศิษย์ท่านเคยสั่งเอาไว้ ครับ
ได้แค่นี้ก็ได้ถ้าเอาแค่นี้ก็ได้นะอ่าได้อยู่
ครับครับครับ ขอบคุณครับ
เอา
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มาจากไหนคุณพี่
มาจาก จันจันทบุรีค่ะ
อ๋อมาบ่อยไหมมาที่นี่กี่ครั้งแล้ว
มาทุกปีปีละสองครั้ง
อืมมาแล้วขอพรอะไรจากรอยพุทธบาทครับ
ก็ขอให้เออกิจการงานที่ทำอยู่นี้ ขอให้รุ่งเรือง เออทุกปีทุกปีจะได้มานมัสการท่านอีกอะไรเงี้ย อ่าอ่า
ครับผม แล้วรู้จักหลวงพ่อเขียนไหมครับ
รู้จักค่ะ
อืมเคยได้คุยกับท่านไหม
อ๋อได้ค่ะ อืมเพราะ
อืม
คนจันทร์อ่ะ
ครับ
<laughs> คน
แต่พออยู่ๆก็เมื่อปีที่แล้วท่านก็จากเราไปกระทันหันเนี้ยรู้สึกเป็นไงฮะเราเป็นลูกศิษย์ลูกหาครับ
เออก็เสียใจอะค่ะ ท่านไปเร็วเหลือเกิน อืม
ถ้าขอได้เราจะขออะไรให้ปู่ครับ
ก็ให้ขอให้ปู่เขาก็ไปขึ้นสวรรค์เนาะอ่าเขาก็ทำสร้างกุศลมาเยอะ ท่านคงไปสวรรค์แล้วล่ะ
ครับผม
<laughs>
ปู่ไม่อยู่ปีหน้าถ้าเปิดมาอีกไหมครับเนี่ย
มาค่ะ
ครับผม
มามามาถือศีล
ครับ
ปีที่แล้วแต่ตอนตอนที่เขาเปิดก็มาถือศีลบวชพราหมณ์
แล้ววันนี้ได้ไปดูพิธีการเปิดป่าปิดเขาไหม
ดู ดูค่ะสวยมากนำทำใบสีสวยมาก
ฮะ แล้วได้อะไรติดไม้ติดมือมาบ้างฮะ
ได้เออ <laughs> ค่าอะไรได้ไข่
ฮะ
ได้แอปเปิ้ล <laughs>
ถือว่าของเป็นสิริมงคลเนาะ
ได้ในของสิริมงคล
ครับขอให้โชคดีนะครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาจากไหนครับ
อ๋อ ผมมาจาก เอ่อ เอ่อ อำเภอขลุง จันทบุรีนี่เองครับ
เออไม่ทราบมาที่เขาคิชฌกูฏบ่อยไหมครับ
เอ่อ มา เอ่อ ปีสามสิบ เอ่อ ห้าสิบสาม
อืม
ปีห้าสามนะฮะ
โอ้โหหลาย
ปีห้าสาม ปีนั้นตั้งใจว่าอยากจะได้นิมิต ถึงสิ่งที่อัศจรรย์ในเนี้ย เพราะว่ามีผู้เฒ่าผู้แก่เขาเล่าถึงนิมิตที่เนี่ยหลายอย่าง เกี่ยวกับความมหัศจรรย์เหมือนกับนิมิต ที่นี่เสมือนแดนนิมิต ถ้า ถ้าอยากจะเห็นอะไร ให้ ให้ ให้ภาวนาไว้
ครับ
ก็ ก็ภาวนาปีห้าสามปีนั้น เป็นปีแรกที่ขึ้นมาถือศีล ภาวนาว่าขอให้นิมิตเห็นอะไรก็ได้ สิ่งที่ ที่ ที่แปลกตาจากที่มวลมนุษย์เราไม่ค่อยเคยเห็นนะนะ เหมือนกับว่าอยากจะเห็นเหลือเกินบนเนี้ย ปีนั้นท่านพ่อยัง ยังอยู่
อืม
วันสุดท้ายของวันบวชพราหมณ์เสร็จ ก็มีพิธีบวงสรวง ในระหว่างพิธีบวงสรวงเวลานั้นตอนเช้าประมาณแปดนาฬิกากว่าๆนะ มีนกฝูงนกบินมารอบ รอบ รอบพระบาทนะฮะ พระบาทข้างบน ท่านพ่อชี้ ชี้ขึ้นไปที่พระบาท แต่คนไปดูที่นก แต่แท้ที่จริงนิมิตตรงนั้นน่ะ เป็นสีทองที่ฝาบาท
โอ้
สีทองเหมือนกับภาพ เหมือนกับว่าภาพเข้ามาทำให้ แต่ที่เห็นนั้นมันเป็นสีทองจริงๆ เป็นระยิบระยิบยิบ เหมือนทองมาปิดเอาไว้
โอ้
ตรงฝาบาทนะฮะ ซึ่งว่าบาทลูกกลมๆใช่ไหม ด้านฝาบาทจะเห็นเป็นทองคดีเลย
เอาอย่างนี้ก็เรียกว่าปาฏิหาริย์ใช่ไหมอาจารย์
ปาฏิหาริย์นะ
อืม
แล้ว แล้วช่วงเวลาเดียวเท่านั้นเองที่เห็นได้เนี่ย หลังจากเลยเวลาบวงสรวงเสร็จแล้ว กลับไม่เห็นละ
ครับ
สีทองนั้นก็หายเป็นปกติเหมือนปัจจุบันที่เห็นเนี่ย
อ๋อ
นี่คือนิมิตที่ที่เห็นกับกับตาจริงๆเลย
ครับ
เห็นแล้วก็หลายคนเนี่ย บางคนเห็น บางคนไม่เห็น นั่งอยู่ สามพัน คน คนที่ภาวนานิมิตเห็นจะเห็น คนที่ไม่ได้ภาวนาจะไม่เห็น จะไม่เห็นนิมิตเหล่านี้ นิมิตเหมือนกับภาพ ถ้าเราจะดูจากเขาเนี่ย จะเห็นว่าภาพเนี่ยขึ้นมาเป็นสีทอง สีทองสวยมาก
ครับ
นะ สีทองอร่ามจริงๆ นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มีนิมิต จากนั้นมาก็มาทุกปีเลยฮะ มาติดต่อกัน แล้วก็ปีนี้ชวนญาติมาอีก สิบสอง คน จากกรุงเทพ จากนครสวรรค์
ครับโอ้โอ้
จากหลายๆที่มาอีกฮะ
ครับผมเออแล้วอาจารย์ศรัทธาหลวงพ่อเขียนไหมครับ
ท่าน ท่าน ท่านพ่อนั่น ท่านพ่อนะผมมารู้จักท่านจริงๆ เมื่อปี เอ่อ ปี ปีห้าศูนย์นะฮะห้าศูนย์ปีนั้นก็อยากจะขึ้นมา แล้วก็ มาทราบประวัติของท่าน ท่านเป็นผู้ที่บุกเบิกที่นี่ จึงยิ่งทำให้ผม อยากจะเคารพบูชาท่าน เพราะก่อนหน้านั้นน่ะผู้ผู้ที่จะขึ้นมาที่เนี่ยไม่มีทางรถขึ้นมาได้เลย ทางรถที่ขึ้นมาเนี่ยลำบากมาก ก่อนนั้นห้าสิบปีรุ่นพ่อแม่ พ่อแม่ห้าสิบปี ไม่มีทางรถขึ้นมาได้เลยเดินทางเท้าขึ้นมาแล้วต้องมานอน มานอนอยู่ใต้ถุนใต้ถ้ำใต้ถ้ำฤาษี สถานที่ก่อสร้างที่เป็นเพิงแม้หลังคาก็ไม่มี จะต้องมานอนหลบฝนเวลาฝนตกก็นอนอยู่ที่ถ้ำฤาษีอย่างเดียว ไม่มีสถานที่พัก ถ้าฝนตกแล้วหุงข้าวก็ไม่ได้ต้องมาค้างคืนต้องอดข้าว นะบางคนมีข้าวหลามมาก็แบ่งกัน บางคนมี ข้าวต้มห่อมาก็แบ่งกันข้าวที่หุงมาก็แบ่งกันคนสมัยก่อนจะถือแบ่งกันเพราะข้างบนไม่มีของกินขายเลย จะแบ่งปันกันอย่างเดียวเพราะฉะนั้นคนสมัยก่อนก็จะแบ่งปัน เวลาขากลับเขาก็จะเดินบอกบุญว่า ภาวนาให้คนที่จะขึ้นไปเนี่ยให้ได้บุญกุศลนี้ขึ้นไปให้ถึงถึงพระบาท ลำบากมากยุคนั้นลำบากมากแล้วก็ เออเต็มไปด้วยทากทั้งนั้นเลยคนที่จะขึ้นมานี่ต้องมีศรัทธาสูงจริงๆ
อาจารย์ครับแล้วหลวงปู่เรามรณภาพไปแล้วถ้าเราเป็นลูกศิษย์ลูกหารู้สึกเป็นไงครับ
ผมก็ยังเคารพท่านเหมือนเดิม ยังศรัทธาท่านเหมือนเดิม ผมคิดว่าท่านเป็นคนที่ชี้ให้ผมนิมิตเห็นนิมิต ท่านเป็นคนบอกให้ผมนิมิตเห็นนิมิตสิ่งที่มหัศจรรย์ที่นี่แหละ
ครับ
จากนั้นมาผมก็ยังยังนับ บูชาท่านเสมอ ก็ก็ ยังยังยังบูชาอยู่ในหัวใจตลอดไป
อยากให้อาจารย์เชิญชวน ลูกศิษย์ลูกหาปีหน้าถ้าเปิดก็เชิญชวนให้หน่อยครับอาจารย์
ที่นี่เสมือนแดนบุญ ที่นี่คือแดนภาวนา ที่นี่ ผู้ที่จะมาต้องตั้งจิตผู้นี้ที่นี่ที่มาที่นี่จะมีวาจาดี จะต้องมีวาจา ที่เป็นสิ่งที่ดีๆพูดแต่สิ่งที่ดีๆ ห้ามพูดสิ่งที่ไม่ดี มาเถอะครับท่านมาที่นี่ท่านมาพบสิ่งดีๆเหล่านี้ ท่านกลับไปมีโชคแน่เพราะที่นี่คือแดน แดนภาวนาแดนอธิษฐานที่หลายคนอธิษฐานแล้วได้ ขอให้ท่านสร้างสิ่งดีๆที่นี่รับรองจะไม่ผิดหวังมาเถอะครับมาเที่ยวที่นี่ มากันแล้วมาครั้งแรกแล้วท่านจะรู้ว่าโอ้ที่นี่ เป็นแดนนิมิตจริงๆแดนที่ท่าน ตั้งจิตภาวนาแล้วท่านจะมีความสมหวังเสมอครับ เชิญชวนครับทุกท่านที่ยังไม่ได้มา หรือที่มาแล้วอยากจะมาอีกนะแต่ละปีแต่ละช่วงชีวิตขอให้ให้ประสบความสำเร็จนะครับได้บุญหลายๆกลับไปให้ร่ำรวยเหมือนกับที่ท่านภาวนานะครับขอเชิญทุกท่านครับ
ขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากอาจารย์โอ้โหสุดยอดเลยนี่
เออ ทำไมถึงมาประมาณเนี้ยมาจากไหนเออ
แม่วัด แม่สวัสดีครับแม่มาจากไหนครับ
มาจากจันทร์
มาจากจันทร์นะ แม่มากี่ครั้งแล้วแม่
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวแม่มาแม่ขออะไรจากบนเขาแม่
เออหลายอย่าง
หลายอย่าง แล้วแม่รู้จักหลวงพ่อเขียนไหม ไม่เป็นไรครับแม่โอ้แม่มา นี่ลูกเต้าไปหมดยังเนี่ย
ไปหมดแล้วไปข้างหน้า
เออครับครับไม่เป็นไรแม่ครับ อ่าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาจากไหนครับจังหวัดอะไรเนี่ย
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพเหรอมาครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ครับ
ครั้งที่สองค่ะ
ครั้งที่สองแล้วมา ครั้งแรกเอามานี่ขอพรอะไรจากบนรอยพุทธบาทครับ
คือขอให้เป็นคนที่มีดวงดีตลอดกาล
อืมแล้วกลับไปได้ไหมครับ
ก็ครั้งแรกมาก็ไม่ไม่ได้ขอค่ะ เข้ามาไหว้เฉยๆค่ะ
ครับ
แต่ว่าครั้งนี้มาขอค่ะ
มาด้วยความศรัทธาด้วยใช่ไหม
ศรัทธาค่ะศรัทธาพระพุทธเจ้าค่ะ เราคนพุทธนะคะ <laughs> ก็ เออแล้วก็คือว่าหลวงพ่อท่านศรัทธาหลวงพ่อด้วยหลวงพ่อท่านก็ทำจริงค่ะ ท่านเมตตาจริงค่ะ
หลวงพ่อเขียนนะครับ
ค่ะ แล้วเรามาเราก็ได้สัมผัสความจริงค่ะ คือว่าเหมือนบนเราอยู่บนสวรรค์จริง เรามันแบบ ข้างล่างอ่ะ จะร้อนปกติแล้วคนอยู่ข้างล่างจะร้อน เราอยู่ข้างบนเนี่ยยิ่งมันจะใกล้พระอาทิตย์ใช่ไหมคะก็จะยิ่งร้อน แต่ที่นี่กลับหนาวค่ะ เป็นหมอกลงขาวสิ่งมหัศจรรย์ เทวดาอยู่เยอะค่ะ
ครับผม แล้วตอนนี้หลวงปู่มรณภาพแล้วเราเป็นลูกศิษย์ลูกหารู้สึกใจเป็นไงครับ
ก็อีกใจหนึ่งก็ คิดถึงค่ะ อีกใจหนึ่งก็ถือว่า มันเป็นธรรมดา
ครับ
อีกสักวันหนึ่งเราก็ต้องแบบเนี้ยเราก็ต้องเป็นอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นให้ดูท่านว่ากว่าท่านจะสิ้นลมเนี่ย
ครับผม
ท่านทำบุญไว้เยอะ เราอ่ะก็ต้องควรที่จะเจริญรอยตาม เพราะคนเราเนี่ยจะมีพรุ่งนี้ได้กี่วัน ไม่มีใครรู้ค่ะ ใช่ไหมคะทุกคนตอบไม่ได้ว่าพรุ่งนี้จะมีกี่วันตอบไม่ได้
ครับผม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นทำอะไรดีก็รีบทำซะ
ครับผมแล้วปีหน้าเนี่ยปู่ไม่อยู่แล้วปีหน้าจะใหม่ไหมครับเนี่ย
มาค่ะ
มานะ
มาค่ะ เพราะว่าเราชาวพุทธก็คือชาวพุทธเหมือนเดิมค่ะ
ขอบคุณมาก ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ให้เจริญเจริญนะคะ
ให้แนะนำตัวแล้วก็พี่มาจากไหน
สวัสดีครับ
ครับ
มาจากไหนครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมมาจากชุมพรครับ
คุยเลย
แค่นี้
ไม่ใช่ไม่ <laughs> คุยยาวๆเลย
อ๋อ สิ่งที่ประทับใจคือมันเป็น ตำนานที่ว่า มันเป็นสิ่งที่แปลกมหัศจรรย์นะ ที่ คล้ายคลึงกับพระพุทธศาสนาอดีตนะ คล้ายคลึงกับเขา ที่พม่าเลยนะ เขาที่อินเดีย คล้ายคลึงกับไอ้ อืม
เออพี่มามานี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครั้งที่เจ็ดแล้วครับ
เราจะได้มองเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็มองนี้
<laughs> ครั้งที่เจ็ดครับครั้งที่เจ็ด
มากี่คนครับ
ผมส่วนมากก็พาคณะรถตู้มา
อ๋อ
พารถตู้มาทำบุญกัน รถ
มาจากจังหวัด
ชุมพรครับ
ชุมพรโอ้โหแล้วมาแต่ละครั้งขอพรอะไรจากบนเขาครับ
ส่วนมากก็ขอให้โชคดีในทุกเรื่อง
อืม
โชคดีนะครับ มีความโชคดีทุกเรื่อง
แล้ว แล้วกลับไปโชคดีไหมครับ
ก็โชคดีครับ
อืม
ก็ส่วนมากอธิษฐานก็ให้ได้มาทุกทุกสุขนะ ก็สม ดังความตั้งใจ
แล้วเออพี่รู้จักหลวงพ่อเขียนไหม
รู้จักครับ ก็มาตันปีที่แล้วก็มาตันนะ
อืม
ที่ได้ ที่ได้กระเป๋านะ เตรียมกระเป๋าที่จะเตรียมกระเป๋า ได้มากราบครั้งหนึ่ง
ครับผมแล้วตอนนี้ท่านพอดีท่านจากเราไปกระทันหันงี้เราเป็นลูกศิษย์ลูกหานะรู้สึกเป็นไงฮะใจคอ
โอ้ ใจคอนี้บอกไม่ถูกเลยนะแต่คิดว่าหลวงปู่นี่อยู่กับเราตลอด <laughs> อยู่กับเราตลอดเวลา
ปีหน้าจะมาไหมครับ
ก็คิดว่าจะมาทุกปีครับ มาทุกปีจนกว่าเขาจะปิดเขานะ
แล้วมาทำไมกันครับ
มาขึ้นเขาปีนี้ปีของหนูปีที่ปีประมาณน่าจะปีที่ห้าแล้วค่ะ
ครับผม
ติดกันทุกปี
แล้วน้องผู้ชายมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
ตั้งแต่เด็กเลย
ตั้งแต่เด็กเคย
แล้วโอ้โอ้ใช่คน
เคยเคยเดินขึ้นมาตั้งแต่ตั้งแต่วัดพวงมาเลยครับ แต่หลังๆไม่ไม่มีเวลาครับต้องทำงาน
ทำไมถึงมาแล้วมีความศรัทธายังไงกับรอยพระพุทธบาทครับ
อ๋อพอดีเหมือนเป็นของดีของของพื้นที่ของบ้านเราด้วยครับ ก็เลยศรัทธาแล้วเป็นคนจันทร์อยู่แล้วด้วยครับ
แล้วคนแล้วคนกรุงเทพล่ะครับเป็นไง มาแล้วส่วนมาก
ปีแรกต้องยอมรับก่อนมาเพราะว่าแฟนพามาก็มามากับเพื่อนๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะกับญาติๆแต่พอ ปีที่ ปีแรกที่ขึ้นก็เหมือนกับอธิษฐานบอกท่านเลยว่าถ้าหนูมีโอกาสถ้าแบบสุขภาพร่างกายยังปกติสมบูรณ์และอยู่เมืองไทยไม่ได้มีธุระติดงานที่ไหนก็จะมาไหว้ทุกปี แต่เหมือนเป็น เหมือนเป็นถ้าสังเกตถ้าขึ้นไปอะค่ะจากที่ร้อนๆน่าจะเย็นขึ้นเรื่อยๆและยิ่งไปอยู่ข้างบนจะเย็นที่สุดเลยเหมือนเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งว่าจริงๆตอนใกล้ถึงยอดเขาจะเขียนว่าประตูสวรรค์ มันทำให้เรารู้สึกว่า ความพยายามในการความพยายามมันจะพาขึ้นไปเจออะไรดีๆอย่างเงี้ย มากกว่าเหมือนเหมือนเป็นแบบข้อคิด
แล้ว
เหมือนลำบากก่อนแล้วสบายทีหลังอะค่ะเพราะพอขึ้นไปแล้วมันหายเหนื่อยเลย
ครับผม
รู้จักหลวงพ่อเขียนไหมครับ
รู้จักครับ
เคยคุยเคยกราบท่านไหมครับ
เคยค่ะ
เคยครับ
อืมแต่ตอนนี้ท่านจากเราไปแบบฉับพลันเงี้ยเราเป็นลูกศิษย์แล้วรู้สึกเป็นไงครับใจ
รู้สึกใจหายครับเมื่อปีที่แล้วผมก็ยังมาทันก็ยังได้ได้เห็นท่านอยู่ครับ
แล้วยังมีโอกาสได้ไปกราบแบบใกล้ชิดที่วัด
ที่วัดเขาหนองปลาไหลครับ
พอดีท่านไปที่วัดเขาหนองปลาไหล
ครับผม
คนไม่เยอะเหมือนที่นี่ก็เลยได้ใกล้ติด ท่านเลย
ไม่ค่อยมีโอกาสอะไร
ใช่เพราะถ้าเกิดที่นี่คือจะคนเยอะมาก
ครับผม
แต่ท่านก็ จะขึ้นเช้าขึ้นกลางวันขึ้นดึก ท่านนั่งตลอดเลยนะคะ
ครับผม
จะอยู่ตลอดคือไม่มีใครไม่มีญาติโยมที่ขึ้นไปเราจะไม่เจอค่ะ
ถ้าเราถ้าเราขอได้เราจะขออะไรให้ปู่ครับ
ให้ใครนะคะ
ให้ปู่เขียนนะครับถ้าเกิดเราขอได้อะ
วันเนี้ยเหมือนที่มีมีหลวงหลวงปู่อะไรนั่งแทนอยู่ข้างบนค่ะ
หลวงปู่นงครับ
ท่านจะสร้างมณฑปอะไรถวายเนี่ยเราก็ร่วมทำบุญไปเหมือนครั้งนี้คือตั้งใจอธิษฐานก็ขออุทิศบุญนี้ให้ท่านพ่อเขียนด้วยค่ะเพราะท่านไม่อยู่แล้ว
อืม
หน้ารถยังมีสติกเกอร์ท่านแปะตลอดเวลา
แล้ว
แล้ว
แล้วปีหน้าจะมาอีกไหมครับ
ก็ตามที่บอกไว้เลยอะค่ะ
คงจะมาทุกปีครับ
คือตั้งใจว่าจะมาทุกปีถ้าเราปกติดีแล้วก็ไม่ได้ติดธุระภารกิจที่ไหน
อืม
เราอยากให้เชิญชวนคนที่อยู่ทางบ้านหรือว่าคุณผู้ชม เชิญชวนให้มา
ให้ให้เจ้าบ้านชัวร์อะไร
อ่า
ก็ ลองหาข้อมูลดูก่อนก็ได้ครับว่าเส้นทางมาทางไหนนะครับ ก็ มาแล้ว คุณจะได้รู้ว่า เอ่อในเมืองไทยนี่ยังมีสิ่งที่ ศักดิ์สิทธิ์มีอะไรให้พวกคุณชมอีกเยอะครับ
รีบขึ้นมา ครับ เพราะว่าหนึ่งปีเปิดแค่ครั้งเดียวก็คือสามเดือนใช่ไหมครับเท่าที่รู้ก็คือด้วยความศรัทธา ในพุทธศาสนาอยู่แล้ว แล้วก็ ทราบข่าวว่าช่วงนี้จะมีการเปิดขึ้นให้ขึ้นเขาคิชฌกูฏก็เลยพาครอบครัวมาเนี่ยครับมาพาคุณแม่ ก็คือสามชั่วอายุคนเลยพามา ก็บรรลุวัตถุประสงค์ครับพอไปถึงจุดผ้าแดงเลย
โอ
วันนี้
้
น้องบู
ครับ
ไปถึงไหมคะ
โอ้ไปถึงไหมครับ
ถึง
น้องทำได้
ถึงค่ะ น้องทำได้
ตัวเล็กขอขออะไรลูกอธิษฐานขออะไรครับ
อะไรคะ
โอเค
เออขอให้หนูเก่งๆตั้งใจเรียน
แล้วคุณแม่ล่ะครับขออะไรอธิษฐานอะไรไว้ฮะหรือว่าบอก บอกได้ไหม บอกไม่ได้ไม่เป็นไรครับ
ก็ขอให้ลูกๆเขาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ
ครับ รู้รู้จักหลวงพ่อเขียนไหมครับหลวงหลวงปู่เขียนนะ
รู้จัก เคยทันท่านตอนประมาณ
หลวงปู่เขียน
ปีปีห้าสามก็มาทันท่านนะครับ
โอ
ได้กราบท่านอยู่
้
ตอนนั้นทางยังไม่เป็นอย่างนี้เลย
ค่ะ
ครับเนี่ยท่านเป็นคนทำ
ก็นี่พัฒนาไปเยอะมากครับพัฒนาไปค่อนข้างเยอะมากเลย
เยอะเยอะมาก
ครับผม แต่ท่านมาจากเรากระทันหันอย่างนี้แล้วเราลูกศิษย์ลูกหารู้สึกเป็นไงฮะจิตใจ
ก็ ตอนแรกก็ งงเหมือนกันว่าจริงเหรออะไรเงี้ยที่เอ๊ะทำไมท่านจากไปเร็วจังทั้งที่ท่านเพิ่งเริ่มพัฒนาจุดเนี้ยคนกำลัง กำลังติดเลยละพูดง่ายๆ ทำไมท่านท่านน่าจะรอดูความสำเร็จอีกนิดนึง
ปี
อยากให้เชิญชวนอ่า ผู้ที่อยู่ทางบ้านมาเออมาสักการะ ในปีหน้า
ครับก็ต้องพบกันใหม่ในปีหน้าแล้วครับเพราะวันนี้ เวลานี้ก็คือสุดท้ายแล้วครับแล้วรถก็จะหมดตอนบ่ายสามเนี่ยที่ลานศิวลีเนี่ยครับเป็นเที่ยวสุดท้าย เพราะฉะนั้นก็เรียนเชิญพุทธศาสนิกชนนะครับขึ้นมากราบครั้งหนึ่งในชีวิตก็ยังดีครับ เป็นอะไรที่พิสูจน์ตัวเองด้วยถึงความวิริยะของตัวเองด้วยถ้าเราทำสำเร็จอย่างอื่นผมว่าสำเร็จหมดแล้วครับ
ขอบคุณครับ